การขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา นำโดยนายสมภพมุกดาสนิท นายอำเภอวังน้ำเขียวประธานคณะกรรมการศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้บูรณาการความร่วมมือจาก 7 ภาคีเครือข่าย การพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาของครัวเรือน ที่ตกเกณฑ์ในด้านมิติสุขภาพ มิติความเป็นอยู่ มิติการศึกษา มิติด้านรายได้ และมิติการเข้าถึงการบริการของภาครัฐ ประกอบด้วยที่ทำการปกครองอำเภอ สาธารณสุขอำเภอ เกษตรอำเภอ ปศุสัตว์อำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ กศน.อำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชมรมผู้นำอช อสม เครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการช่วยเหลือครัวเรือน เช่น การมอบถุงยังชีพ การซ่อมแซมที่อยู่อาศัย การส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว ครัวเรือนต้นแบบ การขับเคลื่อนการขจัดความยากจนอำเภอวังน้ำเขียว ครัวเรือนนายมิสิริ อายุ 85 ปี อยู่บ้านเลขที่ 94 หมู่ที่ 3 ตำบลวังน้ำเขียว เป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ด้านรายได้ จากการติดตามของทีมพี่เลี้ยงพบว่า นายมิสิริอาศัยอยู่กับภรรยา ชื่อนางสมบูรณ์สิริ อายุ 70 ปี นายมิสิริเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง มีอาชีพเป็นช่าง ช่างไม้และช่างก่อสร้าง ในการประกอบอาชีพ บางครั้งต้องเช่าเครื่องมือเพื่อใช้ประกอบอาชีพ ในส่วนของการช่วยเหลือ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โดยทีมอสม เข้าเยี่ยมครัวเรือนและการตรวจสุขภาพเป็นประจำ สำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ได้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผัก และการปลูกผักสวนครัว ที่ทำการปกครองอำเภอ ร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลวังน้ำเขียว มอบถุงยังชีพ รวมทั้งอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนเพื่อรับบัตรสวัสดิการของรัฐ ท้องถิ่นอำเภอร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำเขียว จัดสรรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นายมิได้รับเดือนละ 700 บาท และภรรยาได้รับเดือนละ 600 บาท สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ได้ประสานขอรับการสนับสนุน วัสดุอุปกรณ์การประกอบอาชีพ จากมูลนิธิปอเต็กตึง ตามโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเชิงบูรณาการ ภายใต้การบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกรมการพัฒนาชุมชน กับมูลนิธิปอเต็กตึง เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2566 ทำให้นายมิสิริและภรรยาสามารถดำรงชีพได้อยู่อย่างมีความสุข
ขอบคุณท่านผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมาท่านนายอำเภอวังน้ำเขียว และมูลนิธิ วอดิตึงที่สนับสนุน อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพแก่กับผมซึ่งจะทำให้กับผมมีรายได้เพิ่มขึ้น ขอบคุณครับ